ชมพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับบริษัท IN พบเกษตรกรวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบล๊อคโคลี่ครับไม่ใช่กระหล่ำดอกนะเห็นคล้ายๆกันนี่คือบล๊อคโคลี่นะครับส่วนเกษตรกรที่เอามาใช้เขาประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ของเรายืนอยู่ข้างๆผมนะครับสวัสดีครับคุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับแนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรอยู่ที่ไหนครับ
แม่วิเชียรอยู่บ้านนาจ้า
บ้านนาอำเภอ
อำเภอหนองเลียจ้า
จังหวัด
ขอนแก่น
ขอนแก่นเนาะ
จ้า
แม่ประกอบอาชีพปลูกผักนี่ปลูกอะไรบ้างครับเนี่ย
ปลูกมะกะลี่นะจ้า
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหม
มีบักเขีย
มะเขือ
จ้า
อะไรแม่
บักเขียหลาย
มะเขือลาย
จ้า
อ๋อในเห็นบอกว่าจะปลูกพริกด้วย
บักพริกก็สิปลูกแต่ว่าหลังจาก เก็บเกี่ยวบักกะลี่แล้ว
อ๋อคือให้บล๊อคโคลี่นี่เสร็จก่อนแล้วก็จะไปปลูกพริก
จ้า
อ๋อมีโอกาสเอาผลิตภัณฑ์ของบริษัทเอ็นชายพัชชัวนะครับเอามาใช้กับอะไรมั่ง
จ้า จ้า ใส่บักกะลี่กับใส่บักพริกจ้า
อ๋อคือเอาไปฉีดพริกกับฉีดบล๊อคโคลี่
จ้า จ้า
บล๊อคโคลี่มันจะได้ตัดแล้วเอามาใช้มันได้ประโยชน์อะไรครับ
ได้น้ำหนัก
อ๋อมันได้น้ำหนักเหรอ
จ้าน้ำหนักขึ้น
อ๋อ
แต่ก่อนตัด2-3หัวนี่ก็ได้2 โลเดี๋ยวนี้ตัด3หัวสิได้3 โลกว่า
3 โลกว่า
จ้า
ก็แล้วหัวมันเป็นกิโลขึ้นเลยดิ
จ้าโลกว่า
โอ้ปกติเมื่อก่อนประมาณเท่าไหร่นะกิโลหนึ่งนี่
เนี่ย กิโลหนึ่งก็ตัดเอาอัน
ไหนนะ ถ้าหัวประมาณเนี้ย
หัวประมาณนี้ได้
กี่หัวกิโล
เนี่ย
ครับ
ถ้าหัวประมาณนี้ก็3 โลก็ได้แล้วจ้ะ
หัวหนึ่งเนี่ยนะ3 โล
จ้ะจ้ะมันจะได้หัวละโลเด้
อ๋อ
ของเฮาหัวเบ้อเร่อจ้ะ
อย่างนี้นะ ครับถ้าไอ้ชีของผมแล้วมันได้ยังไงนะ
มันขึ้นจ้ะ
อ๋อน้ำหนักมันขึ้น
น้ำหนักมันขึ้น
อ๋ออันนี้คือเราตัดทุกวันเราจะรู้เลยตอนเราตัด
จ้ะ เขาสีดตอนเย็นมารดน้ำแล้วแล้วเขาก็สีดพอตอนเช้ามาก็ตัดไปส่ง
ครับ อ๋อ
แต่ก่อนเคยใส่7 หัว8 หัว
อ๋อคือถุงหนึ่งเราจะทำ5
5 กิโลน่ะ
กิโล
จ้ะ
ปกติเราใส่แบบเอาหัวใหญ่เลยประมาณกี่หัว
5 หัว
5 หัวจะได้5 กิโล
จ้ะ
แต่โดยทั่วไป
จ้ะหลังจากแต่ก่อนเนี่ยเคยใส่7 หัวหรือ8 หัวเดี๋ยวนี้ลดลงมาอยู่5
ครับ
หัว
ตอนเนี้ยนะ
จ้ะเนี่ย
โอ้5 หัวได้5 กิโลก็ตกหัวกิโลเลยอย่างนี้อย่างนี้นะ
จ้ะได้หัวละจ้ะได้หัวละกิโลจ้ะหัวเบ้อเร่อจังซี่ละจ้ะ
แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนหัวอย่างเงี้ยจะต้องประมาณ 6-7 หัวเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
ประมาณ6-7 หัว
โอ้มันก็ ขึ้นเยอะนะ
จ้ะน้ำหนักมันขึ้นอยู่น่ะแต่ก็ว่าดีอยู่
โอ้ ครับ
จ้ะ
ก็คือฉีดช่วงไหนนะฮะ
ตอนเย็น
อ๋อฉีดตอนเย็น
รดน้ำด้วยจ้ะ
อ๋อเรารดน้ำเสร็จเราก็ฉีดเลย
จ้ะ
อ๋อแล้วพรุ่งนี้มาเราก็ตัด
จ้ะพรุ่งนี้ตัดเขาไปส่ง
อ๋อ
คนอยู่โคกตลาดโคก
ตลาดโคก
จ้ะ
นะครับอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมแม่ก็บอกตลาดโคก
<laughs>
วันนี้ได้เอามาลองแล้วนะครับแล้วก็ลองกับพริกไปแล้ว
จ้ะ
นะแต่ตอนนี้คือประทับใจในบล็อกโคลี่แล้ว
แล้วมักกะลินดอกไงเนี่ยดอกสวยด้วย
ลองซื้อด้วย
จ้ะ สีมันนวลน่ะ
เอาเหรอ
จ้ะนี่ แต่ก่อนสีมัน
ปกติเป็นสีแบบไหนบล็อกโคลี่
สีบ่นวลจังจ้ะสีมันนวลๆเดี๋ยวนี้มันนวลมัน
มนๆเหรอ อ๋ออย่างนี้คือเรียกว่าสีสวย
จ้ะสีสวยนะ
อ๋อ
ใบก็นวลเนี่ยนะ
อ๋อ
ใบของเขานวลนะ
อ๋อนี่เห็นเลย
จ้ะ
ปกติมัน
เห็น
จะเป็นออกด้านๆเลยแม่เหรอ
จ้ะ
อ๋อ
ใบมันนิ่มนวลด้วย
ครับ
จ้ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่แค่เอามาใช้ช่วงปลายแล้วบางคนเขาปลูกเขาจะบอกมันจะตัดอยู่แล้วเอามาใช้ทำไม
จ้ะ
นะครับไม่มองไม่เห็นประโยชน์ของเขาแต่วันนี้คือแม่ได้ตัดสินใจเอาลองดู
จ้ะ จ้ะ
เราเห็นคนมาแนะนำก็บอกว่าฉีดแล้วน้ำหนักจะขึ้น
จ้ะ
ก็ขึ้นอย่างที่เขาบอกเลย
ขึ้นที่บอก
เห็นเลย
แต่ก่อนเคยใส่เกล็ดหัวเดี๋ยวนี้ใส่หาหัว
โอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชม
หากิโลหัวละกิโลเลย
อ๋อ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่เขาปลูกบรอกโคลีอยู่ตอนนี้เขาดู ซีดีชุดนี้อยู่แม่มีอะไรอยากจะฝากเขา
จ้ะอยากแนะนำยาตัวนี้แหละที่เอามาฉีดบรอกโคลีเนี่ยค่ะ
ตัวเอนไซม์พัดชวนเนี่ย
จ้ะ
ฉีดเลยขึ้นแน่นอน
ฉีดเลยคือแน่นอน
อย่าไปคิดว่ามันจะตัดแล้วไม่ต้องไปสนใจมันละไม่ต้องบำรุง
แต่ก่อนเคยคิดอย่างนั้นแหละเวลาสิตัดบ่ใส่ดอกยาเสียมาใส่หยัง
อ๋อ ไม่เอาละจะตัดแล้วอ๋อ
จ้ะ แต่เดี๋ยวนี้มันกลับกัน
รู้เลย
รู้แล้ว
อ๋อนี่คือสูตรเลยมันจะได้เงินก็ตรงนี้แหละ
จ้ะมันสิเพิ่มน้ำหนักแล้วเขาก็จะได้เงินหลาย
อ๋อ <laughs> นี่แหละครับท่านผู้ชมเป็นเคล็ดลับเลย
<laughs> จ้ะ
ก่อนเก็บผลผลิตทำให้เขาหนักขึ้นนะเพราะฉะนั้น
จ้ะ
แม่ใช้แล้วประทับใจในบรอกโคลีขนาดไหนครับตอนนี้
ดีใจมากๆเลยล่ะ คิดว่าคะแนน100สิให้เต็มเลย
อ๋อนี่แหละครับท่านผู้ชมนะ
<laughs> จ้ะ
ก็ขอบคุณคุณแม่ไว้นะครับที่
จ้ะ
ได้ทดลองผลิตภัณฑ์ของเราครับแล้วนอกจากฉีดบรอกโคลีแล้วไปฉีดอะไรบ้างครับ
ฉีดบักเขีย
มะเขือได้ฉีดไปกี่ที
หนึ่งครั้งเลยเนี่ย
หนึ่งครั้งแล้วพริกด้วยเหรอ
จ้ะ จ้ะ พริกสองครั้ง
พริกสองครั้งพริกเป็นไง
จ้ะ สวยใบใหญ่
แล้วเมื่อก่อนเป็นไง
ใบตะกอนใบงอๆ
อันเลย
เดี๋ยวนี้ใบเมื่อเลอ
ใบเบลอแล้วเหรอ
จ้านั่นน่ะแปลง
งั้นเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูกันดีกว่ามันแตกต่างไงเดี๋ยวตามไปดูพริกกันครับไป
จ้ะจ้ะ จ้ะ
มาถึงแปลงพริกของคุณแม่แล้วครับที่บอกว่าฉีดแล้วมันสวยแต่ก่อนหน้านี้เป็นยังไงเดี๋ยวคุยคุณแม่ครับ เมื่อก่อนมันเป็นยังไงนะแม่พริก
แต่ก่อนใบงอๆงิกๆจังงอจังเสีย
มันหงิกๆเข้าไปเลยเหรอ อ๋อไออย่างนี้คือมันดีขึ้นแล้วเหรอ
มันดีขึ้นแล้วเนี่ยมันยืดแล้วเนี่ย
อ๋อเมื่อก่อนมันหงิกอย่างนี้เลยเหรอครับ
เนี่ย จ้ะเนี่ย
อันนี้ฉีดไปกี่ทีครับ
สอง
อ๋อเมื่อก่อนมันจะหงิกหงิกหงิกเป็นปลายใบม้วนเข้าไปอย่างนี้เหรอครับ
จ้ะ จ้ะใบมันงอๆเข้าไป
อ๋อพอเราฉีดอันนี้มันก็คลายออกมา
จ้ะ
อ๋ออันนี้แม่ฉีดห่างกันกี่วันครั้ง
3 วัน
อ๋อ3 วันไอ้ที่ไอ้พริกนี่นะ
จ้ะ
อ๋อเพราะว่าอันนี้เราก็จะพิสูจน์ดูว่าเห็นบอกมันคลายจะขายจริงไหม
จ้ะมันคลายจริงแต่ก่อนนี่เนี่ยเบิ่ง
อันนี้เห็นเลย อ๋อ เมื่อก่อนจะหยิกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยม้วนๆเข้าไปอย่างนี้
จ้ะ
นี่ครับนี่ฮะแต่ตอนนี้คือคายมาแล้ว เห็นบอกเอามาฉีดแล้วใบเบลเลอร์เบล่า
อันนี้ของเฮา เนี่ยของเฮาคายเบิ่งดูเด้อก้านมันเนี่ย มันยืดออกมาหลาย
อันนี้ชัดเจนเลย
จ้ะ
นะครับอันนี้สำหรับพริกก็ประทับใจ แล้วอันนี้ก็ปกติมันเป็นยังไงนะเห็นบอกอันนี้ใบเบลเลอร์เบล่า
จ้ะอันนี้ใบมาเลยเวลาเห็นกับตาเลย
ปกติใบมันเล็กเหรอ
จ้ะแต่ก่อนใบมันเนี่ยน้อยๆจังซี้
อ๋อใบมันจะเป็นแบบนี้
จ้ะ
อ๋อแต่ตอนนี้ฉีดมันใหญ่ขึ้นมาเลย
อันนี้มันใหญ่นั่นน่ะมันโผล่ขึ้นมาแล้วจ้ะจ้ะ
อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อนี่ใบมันก็จะโผล่มามันเป็นมันเลย
นี่เด้ต้น จ้ะต้นเก่าเนี่ย
อ๋อมันก็จะเป็นอย่างนี้
จ้ะเนี่ยต้นเก่ามันเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
โอ้นี่ท่านผู้ชม
<laughs>
จนดูสภาพเขาบอกต้นเก่าเป็นอย่างนี้ครับ
เออนี่
พอฉีดแล้วเป็นอย่างนี้เลย
จ้ะนี่เด้
อย่างนี้เลย
อยู่ข้างกรอบนั่นเด้มันก็ยังยืดออกมา
อ๋อ นี่ครับท่านผู้ชมดูนะครับ เขาถึงบอกว่าใบมันต่างกัน
อืม
น่าจะขอสักยอดแล้วกันนะ
จ้ะ
นี่ครับมาดูแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับเปรียบเทียบนี่ฮะที่แม่เขาบอกว่าใบมันเลอะบลานะครับ
อืม
ของเดิมอย่างนี้นะครับนี่ฉีดไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
เนี่ยพิสูจน์ดูครับเนี่ยฮะ ครับสุดท้าย คุณแม่ได้เอามาลองแล้วเห็นผลงานในระดับหนึ่งแล้ว
จ้ะ
นะครับ ก็อยากคุณแม่ฝากถึงเกษตรกรทั่วไปครับที่ ทำเกษตรอยากให้เขาได้อะไรบ้างครับเชิญ
จ้ะ อยากให้ได้คือกันกับยายที่ปลูกน่ะจ้ะ
ก็ลองใช้ดูเนาะ
ลองใส่เบิ่ง
ครับไม่ลองไม่รู้
มาลองบ่รู้อยากให้ใส่นำกันสิแนะนำให้หมู่เอามาใส่นำแม่ยายนี่แหละ
นะครับ
<laughs>
<laughs> จะได้ผลผลิตดีๆแบบนี้
จ้ะ
นะครับทางบริษัทก็ขอขอบคุณคุณแม่ไว้ที่นี่ด้วยที่เปิดโอกาสให้นำผลิตภัณฑ์ของเรามาใช้ขอบคุณมากครับ
จ้ะ จ้าสวัสดีจ้า
ผมก็ถือโอกาสลาท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าอื่นด้วยนะครับลาเลยครับสวัสดีครับ
<laughs> จ้าสวัสดีจ้า